สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมอยู่ในพื้นที่ของตำบลห้วยใหญ่นะครับแล้วก็พื้นที่แห่งนี้นะก็คือพัทยาชูตติ้งพาร์คนะครับนะด้านหลังผมท่านก็จะเห็นได้ว่านะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะฮะของแผนงานรักษาความปลอดภัยและที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังผมนั่นก็คือกลุ่มอาสาสมัครนะหรืออปพลเทศบาลเมืองหนองปรือนั่นเองนะวันนี้เขามาทำภารกิจในเรื่องของแผนงานป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนที่จะเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้บริหารนะว่าอปพลนะครับมีภารกิจและมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบอย่างไรบ้างนะครับตามผมมาครับ นะครับท่านผู้ชมครับที่ผมยืนอยู่นี้นะครับก็เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องถึงด้านแผนงานและภารกิจถึงด้านงานรักษาความปลอดภัยหรือที่เรียกกันว่าอปพลเทศบาลเมืองหนองปรือนั่นเองนะครับวันนี้ผมอยู่กับท่านผู้อำนวยการศูนย์นะฮะอปพลเทศบาลเมืองหนองปรือนะครับท่าน ดร.มายชัยนิตสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนเลยครับสวัสดีครับ เอาล่ะวันนี้นะครับกับบรรยากาศวันนี้แล้วนะฮะต้องบอกว่า มันเป็นมิติใหม่ของการประชุมปกติเราจะประชุมกันตามห้องตามโรงแรมตามอะไรแต่อันนี้มันเป็นได้สัมผัสแล้วก็ได้มีการฝึกทบทวนเรื่องของบทบาทภารกิจที่เราต้องทำด้วย เอาเรื่องของภารกิจหน้าที่ของเทศบาลก่อนครับยังไงบ้าง
ครับอพปรนี่ก็คืออาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยฝ่ายพลเรือน นะครับซึ่ง เป็นการอาสาสมัครมาจากพี่น้องประชาชนในชุมชนต่างๆในเทศบาลเมืองหนองปรือ ซึ่งในขณะนี้เทศบาลก็มีอยู่ประมาณ4รุ่นหรือ5รุ่นนะครับ วันนี้ก็เป็นการฝึกทบทวนนะครับเรื่องของความพร้อมนะครับเรื่องของความพร้อมเรื่องระเบียบแถวตลอดจนกระทั่งในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการที่จะ เจอปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยอุปสรรคในการทำงานก็จะได้มีประสบการณ์อพปรเราเนี่ยก็ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรหนองปรือพร้อมทั้งท่าน นายอำเภอชาคอนกัญจนวัตะนายอำเภอบางละมุงนะครับก็จัดตั้งด่านมีการออกหน่วยทุกคืนนอกจากภารกิจปัจจุบันนะครับภารกิจหลักที่จะเห็นได้ก็จะไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยนะครับน้ำท่วมหรือไฟไหม้หรือวาตภัยต่างๆอพปรเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่จะต้องออกไป ร่วมกับทางเทศบาลเพื่อที่จะดูแลแก้ไขปัญหา
ช่วยเหลือได้ทันท่วงที
ใช่ฮะ
ในส่วนของเจ้าหน้าที่อปพลเองเนี่ยเขามีแผนงานประสานกับหน่วยงานอื่นไหมในไม่ว่าจะเป็นงานเพราะว่างานป้องกันของเทศบาลเองก็มีอยู่แล้ว
ครับ
อันนี้ก็มีเป็นส่วนด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะเราจะต้องมีแผน ที่จะทำงานร่วมกับหน่วยงานหลักนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสถานีตำรวจภูธรหนองปรืออำเภอบางละมุงหรือแม้กระทั่งอพปรระดับจังหวัดนะครับที่มีการระดมเราก็ต้องไปนะครับไป
ครับ
ตามสัดส่วนที่เรา ได้รับการแบ่งปันส่วนมานะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คืออีกหนึ่งแผนงานนะครับกับภารกิจหน้าที่นะของเราอาสาสมัครป้องกันภัยพลเรือนนั่นเองนะครับนะก็ถือว่า เมื่อมีเหตุอะไรที่มันฉุกเฉินก็จะสามารถที่จะช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีและการฝึกปฏิบัติการครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการทบทวนนะฮะในเรื่องบทบาทในเรื่องของ ยุทธวิธีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของเราเองขอบคุณท่านนายกมากครับขอบคุณทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ และวันนี้เราได้รับเกียรติจากกองพันสารวัตรทหารเรือที่2นะครับของอำเภอสัตหีบเรานี่เองนะครับในเรื่องของการฝึกอบรมยุทธวิธีการปฏิบัติท่าต่างๆวันนี้สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับยุทธวิธีต่างๆที่จะเกิดขึ้นเพื่อให้เกิดความเข้มแข็งเกิดขึ้นตรงนี้ เอาแนวทางอะไรมาสอนปฏิบัติบ้างครับ
สำหรับการฝึกในวันนี้นะครับเราได้จาก หนองปรือนะครับได้ประสานมาทางหน่วยงานของเราได้มีการมาฝึกทบทวนอพปรเพื่อให้เปิดความเข้มแข็งนะครับวันนี้เราได้นำวิชามาหลายวิชา
ครับ ฮะ ครับ
อย่างเช่นทหารราบบุคคลท่ามือเปล่าแล้วก็ท่าเคลื่อนที่เพื่อให้บ่งบอกให้รู้ว่าเจ้าหน้าที่เรามีความ ฝึกเป็นอย่างดีนะครับในช่วงเช้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องแถวเรื่องระเบียบแถวในเรื่องของการ ปราบปรามหรือการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่เราได้บางอย่างที่สอนให้ลงไปนะครับ
และส่วนฐานอื่นๆนะครับ
ส่วนฐานอื่นเรื่องของทดสอบกำลังใจคือเราทำให้กับหน่วยงานนี้เพื่อให้เขารู้สึกว่ามีความมั่นคงแล้วก็สามัคคีในกลุ่มของพวกเขาในเรื่องการทำงานนะครับ เพื่อให้เขาเป็นหนึ่งเดียวกันในการมาฝึกในวันนี้ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับในการฝึกในวันนี้เราเน้นเรื่องของความสามัคคีเป็นสำคัญครับเมื่อเขาลงพื้นที่จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการอะไรแล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่ตำรวจหรือเป็นเจ้าที่ทหารเมื่อมีการร้องขอทางหน่วยงานเข้ามาเขาสามารถที่จะปฏิบัติได้จริงนะครับเมื่อเขาได้เรียนในวันนี้ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นวิชาอะไรที่เขาได้เรียนในวันนี้เขาจะนำปฏิบัติจริงได้จริงๆนะครับ
และที่ผมยืนอยู่นี่นะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือคณะทำงานนะครับการขับเคลื่อนนะครับศูนย์อปพลเทศบาลเมืองหนองปรือนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือท่านประธานนะครับศูนย์อปพลอีกท่านนี้ก็เลขานะท่านนี้ก็อีกท่านหนึ่งก็คือเลขาและนี่ก็คือ ที่ปรึกษาศูนย์อปพลสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ โอ้โหก็บอกว่าพร้อมหน้านะครับวันนี้นะครับ ทั้ง คณะทำงานชุดเก่านะฮะคือเคยเป็นอดีตประธาน
ครับผม
ตอนนี้ไปเป็นที่ปรึกษา
จ้ะ
นะแล้วพอคณะทำงานชุดใหม่ที่เรียกว่ารับไม้ต่อจากท่านประธานอดีตประธานคนเก่านะฮะตอนนี้ท่านไปเป็นที่ปรึกษาแล้วแม่เป็นยังไงการที่เราการทำงานที่ผ่านมาระยะหนึ่งจากที่เคยเป็นประธานฮะ
ครับผม ครับผม ครับ ครับขอบคุณทาง Sophoncabletv ก่อนอันดับแรกเลยโดยท่านนายกสมาคม นักข่าวเมืองพัทยานะครับผมนายชาติชายใจตรงนะครับเป็นอดีตประธานศูนย์อปพรของเทศบาลเมืองหนองปรือนะครับปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาของศูนย์พร้อมกับคุณสะอาดศรีใสนะครับซึ่งเป็นที่ปรึกษา2ท่านนะครับสำหรับการทำงานของผมที่ผ่านมาเนี่ยก็อันดับแรกคือพยายามรวมตัวอปพรในอดีต
ครับ อืม อืม ครับ อืมอืม ครับ
นะครับที่ห่างหายจากการทำงานไปนะครับและปัจจุบันให้เข้ากันได้นะครับหลังจากนั้นงานหลักสำคัญที่เราทำกันเป็นประจำก็คือ
อืม
ทำงานให้กับเทศบาลเมืองหนองปรือนะครับเพื่อเสริมสร้างคุณภาพเสริมสร้างประสิทธิภาพให้เทศบาลเมืองหนองปรือ
อืม ท่านประธานครับยังไงรับไม้ต่อมาขนาดนี้นะครับถือว่าท่านประธานคนเก่าเนี่ยเป็นคนที่เอางานเอาการเราหนักใจไหมฮะที่จะขับเคลื่อนกระบวนการนี้ต่อ
ก็ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมก่อนนะครับ
ครับ
ผมนายชลอทองแป้นนะครับเป็นประธาน คนปัจจุบันนะครับเป็นประธานประสานงาน ศูนย์อพปรเทศบาลเมืองหนองปรือนะครับ
อืม
ผมก็ต่อยอดจากอดีตประธานมานะครับซึ่งก็ไม่มีอะไรก็คืองานหลักของเราก็คืองานจราจรช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่
อืม
ไม่ว่าจะเกิดภัยไฟไหม้หรือน้ำท่วมต่างๆอะไร จนปัจจุบัน เราก็มีนโยบายว่า จะต้องให้กำลังพลเรา3 เดือนฝึกทบทวน1 ครั้ง
อ๋อก็คือวันนี้เลย
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้ครับอย่างพี่น้องเราที่ฝึกไปแล้ว6 รุ่นเนี่ยเขาส่วนใหญ่เนี่ยเขากลับมาอีกไหมเขามีกลับมาอีกไหมหรือ
ก็มีกลับมานะครับบางคนนะครับแต่ตอนนี้ผมให้นโยบายหลักเขาว่าการที่เราจะทำงานอาสาได้เนี่ย
บางส่วน อืม ครับ
เราจะต้องไม่ละทิ้งงานประจำเพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าคุณภาพชีวิตของอพปรเนี่ยดีเนี่ยการทำงานอาสาก็จะดีขึ้นไปด้วยครับ
อืม อ๋อ
นี่คือความคิดเห็นของผมที่ผมให้นโยบายกับเพื่อนสมาชิกอพปรของเราครับ
ตรงนี้เราเพื่ออะไรฮะเราทำให้เขาเกิดอะไรถึงทำตรงนี้ขึ้น
การฝึกซ้อมในครั้งนี้เพื่อความสมัครสมานสามัคคีนะครับในอันดับแรกเลยเป็นการรวมตัวรวมพลกันหลังจากที่บางทีบางครั้งการทำงานเราไม่ได้เจอกันในทุกๆงานนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสรวมตัวกันอีกสักครั้งหนึ่งแล้วก็เพิ่มความสมัครสมานสามัคคีแล้วก็ทำกิจกรรมที่เป็นทั้งประโยชน์ให้กับตัวเอง
ครับ อืม อ่า
เป็นทั้งประโยชน์ให้กับสังคมในอนาคตได้นะครับซึ่งช่วงบ่ายเนี่ยเราก็จะมีทั้ง
อืม
การฝึกซ้อมเกี่ยวกับเรื่องอาวุธปืน
ครับ
นะครับการทำกิจกรรมต่างๆที่เป็นสาระและก็มีประโยชน์ต่ออปพรและก็เทศบาลเมืองหนองปรือเป็นอย่างยิ่งครับในช่วงบ่ายครับผม
นี่ก็คือแนวทางหลักการการทำงานของนะฮะท่านที่ปรึกษาแล้วก็ทั้ง ท่านประธานคนใหม่ของเรานะฮะที่จะดำเนินขับเคลื่อนนะกิจกรรมของศูนย์อปพรหนองปรือแหมยังไงวันนี้นะฮะต้องขอบคุณหลายๆท่านนะทุกท่านเลยทีเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาเลขาต่างๆนะที่เรามาร่วมกิจกรรมในวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะฮะแล้วก็ขอให้กำลังใจพี่น้องอปพรของเราด้วยนะครับที่อาจจะต้องเป็นกำลังหลักสำคัญนะฮะที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนยามทุกข์ยาก ทุกๆอย่างที่จะเกิดขึ้นจากไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติหรือธรรมชาตินะที่จะเกิดขึ้น
จ้ะครับผม
วันนี้รายการย่ำเท้านะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านแล้วนะครับ ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสัปดาห์หน้าเราจะไปไหนคอยติดตามชมครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ